พูดนอกสภากับโสพลองค์การและทีมงาน
พบกันในช่วงท้ายของรายการผู้นำสภานะครับว่ากันต่อไปจาก
ครับ ช่วงสุดท้ายนะครับของพูดนอกสภานะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยววันจันทร์กับวันอังคารนี่ จะมีการประชุมและลงไปดูพื้นที่นะครับ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในพื้นที่ภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพ่วงไปถึงเรื่องแลนด์บริดจ์ด้วยนะครับ จะมีการประชุมครม.ที่จังหวัดระนองในวันอังคารครับ เดี๋ยววันนี้ผมเดินทางนะครับ คุณโสภณฮะ ก็จะลงไปที่จังหวัดระนองเช่นเดียวกันก็คงจะไปถึงช่วงเย็นๆนะฮะ
อ๋อ อืม
คราวนี้สิ่งที่มันน่าสนใจคุณโสภณฮะแลนด์บริดจ์ตอนนี้ถูกพูดถึงกันเยอะนะครับ
อ่า
ทั้งบนหน้าสื่อก็ดี หรือแม้แต่นายกเดินทางไปสหรัฐ ไปญี่ปุ่น ไปดาวอสสวิตเนี่ย ก็จะมีการพูดถึงเรื่องแลนด์บริดจ์มาโดยตลอดครับคุณโสภณจะเป็นโครงการที่จะก่อให้เกิดการลงทุนจะสร้างรายได้มหาศาลอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าในข้อเท็จจริงแหละครับคุณโสภณครับแลนด์บริดจ์ที่ว่าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร แล้วมันจะก่อให้เกิดมรรคผล
เออ
ก่อให้เกิดประโยชน์ สมกับที่นายกรัฐมนตรีไปชักชวนบรรดานักลงทุนรายใหญ่ๆจากระดับโลกเนี่ยมาร่วมลงทุนในโครงการนี้แค่ไหนอย่างไรคุณโสภณฮะ
คือถ้าจะลงทุนแล้วก็ล้มเหลวเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เอาเงินมาทิ้งเฉยๆเนี่ยกับการได้ผลที่ชัดเจนมันมันมันก็ทำได้นะถ้าจะมีเงินนะเศรษฐีจะสร้าง
อ่า
จะทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้แต่ว่า ผลความคุ้มค่าและความเป็นไปได้มันเกิดขึ้นยาก นะ
อืม
เพราะคุณต้องดูคำนึงภูมิศาสตร์เลยว่าคุณจะสร้างแลนด์บริดจ์เนี่ยคุณจะต้องสร้างท่าเรือทั้งสองฝั่ง
ครับ
นะ ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยด้วย นะคุณต้องสร้างเรือท่าเรือที่มีขนาดพอๆกันแล้วก็ลงทุนระดับน้ำลึก เรือคอนเทนเนอร์สมัยนี้เขามีตั้งสองหมื่นตู้นะ สองหมื่นตู้ต้องมาจากฝั่งฝั่งจีนก็มีมาฝั่งฝั่งฝั่งอ่าวไทยก็มีมา
ครับ
และฝั่งอันดามันก็มีมาเช่นเดียวกัน แล้วเชื่อมด้วยระบบรางรถไฟรางคู่นะ
อืม
ถามเลยจะมีถนนไฮเวย์ด้วยอ่ะ
ครับ
นะและมีอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีอยู่นะถามว่ารถเรือคอนเทนเนอร์สองหมื่นตู้เนี่ยคุณใช้รถไฟขนเนี่ย รถไฟเที่ยวหนึ่งขนประมาณได้สองร้อยตู้นะวิ่งไปวิ่งมานะ
อืม
ทั้งฝ่ายอ่าวไทยก็จะมาทางฝั่งอันดามัน อันดามันก็จะไปทางอ่าวไทยนะ แล้วคุณสองหมื่นตู้คุณต้องขนกี่ร้อยเที่ยวที่จะให้หมด นะ แล้วคุณต้องมี mobile gantry crane เนี่ยรถเครนที่รถเครนที่ต้องยกขึ้น ยกยกยกจากจากเรือใส่รถไฟ
ครับ
หรือลงยาก่อนเนี่ยรถไฟแล้วรถไฟก็วิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
อืมอืม
แล้วถ้ามันมีเรือเกินสองสามลำขึ้นมาแล้วลำหนึ่งหมื่นห้าพันตู้อีกหมื่นหมื่นตู้แล้วเนี่ย คุณต้องใช้เวลาคาที่เอาจอดอยู่ที่ท่าเรือเท่าไหร่
ครับ
นะแล้วคุณต้องสร้างสองแห่งด้วย ฝั่งโน้นก็จะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมาฝั่งโน้นแล้วมันเรือมัน มันจะไปที่เดียวกันมันจะไป เรือสินค้าที่มากับเรือสินค้าที่เอาข้าวของมาส่งมันจะไปที่เดียวกันได้หรือเปล่า
อืม
นะเรื่องผู้จัดการจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่สุดคุณมันไม่ได้ผลอะไรเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยส่งสินค้าผ่านช่องแคบมะละกาไปนะ มันมีทั้งน้ำมันมีส่งไปอยู่ให้กับจีนและญี่ปุ่นเกาหลีใต้ที่ต้องผ่านเครื่องน้ำมันจากตะวันออกกลางเนี่ย จีนกับอินเดียก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาโดยตลอด
ครับ
และต้องสังเกตเห็นว่า ในทะเลอันดามันมันมีเกาะนิโคบาร์ หมู่เกาะนิโคบาร์ยาวเหยียดมาตั้งแต่ลงมาจากบังกลาเทศลงมาจนถึง ช่องทางเกือบถึง แหลม มาถึงไอ้ไอ้ไอ้เกาะชวานะครับนะเกาะ เกาะสุมาตราเนี่ย
ครับ
ไอ้กองทัพเรืออินเดียเข้ามาปิดกั้นได้เลยสบายๆเรือเข้ามาที่ ไอ้ ไอ้ฝั่งอันดามันฝั่งไอ้แลนด์บริดจ์ของไทยก็ไม่ได้ถ้าเกิดจีนก็มีปัญหากันเรื่องนี้เพราะอินเดียก็เอากองทัพเรือปิดล้อมเรือเข้ามาไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันมีหมู่เกาะนิโคบาร์มันมีลายเรียงยาวมาตลอด นะ แถวนั้นก็มีภูเขาไฟใต้ทะเลต่างหากนะทั้งหมดที่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่สร้างขึ้นมาแล้วถามว่าใครจะมาลงทุน มีความคุ้มและความเสี่ยง มากมายขนาดนี้แล้วคุณขนเรือลงใส่รถไฟรถไฟวิ่งไปทางหนึ่งขนจากรถไฟขึ้นสู่เรือนะ เวลาที่ว่าอ้างจะประหยัดเนี่ยเมื่อเทียบกับอ้อมแหละอ้อมไอ้ช่องแคบมะละกาเนี่ย
ครับ อ่า
มันจะจริงหรือเปล่า
เขาบอกสี่วัน
นะ
สี่วันมันพอป่ะคุณสมบัติคุ้มไหม
นะ สี่วันนี้คุณคุณขนเนี่ยคุณขนรถคุณจะได้ลงตู้สองหมื่นตู้วิ่งรถไฟสองร้อยเที่ยวเนี่ยนะไอ้สองร้อยตู้เนี่ยต่อเที่ยวเนี่ย
เออ ครับ
แล้วจากจากอันดามันไปไปฝั่งเอาเอาไทยจากชุมพรไประนองเนี่ยนะอ่า
อืม
จากชุมพรไประนองเนี่ยแล้วจากระนองไปชุมพรเนี่ยไปกลับไปกลับเนี่ย
ครับ
มันกี่กิโล และรถไฟคุณมีกี่ขบวน
เออ
ถึงจะวิ่งกันได้เนี่ยถามสิอ่ะ
อ่า
ฮะ มันจะไหวเหรอ
ครับ อืม
ถามสิ
นี่นี่ยังไม่นับรวมการสร้างท่าเรือน้ำลึกนะคุณสุพลนะมันเห็นเขาบอกว่ามันสร้างไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับแล้วก็ความจริงเนี่ยความพยายามในการที่จะสร้างท่าเรือน้ำลึกในฝั่งอันดามันในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามแต่มันสร้างไม่ได้นะคุณสุพลนะ
ก็ก็ใช่ไง คุณต้องมีคุณต้องมีท่าเรือที่ยาวมาก
ครับ
นะ ยาวมากที่จะรับเรือได้คอนเทนเนอร์ทุกขนาด
อืม
นะ แล้วก็เอ่อ แล้วก็เอ่อจะต้องมี การลงทุนเหมือนกันเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะ
ครับ
เรื่องระบบเครนเรื่องขนส่งต่างๆ เอ่อเรือ ที่จะมาแล้วเนี่ยขนไปเนี่ยมันดูแล้วมันตลกนะ
อืม
จะต้องไปดูงานดูไบพอร์ตที่ว่าเนี่ยนะพอร์ตดูไบที่ว่าเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปดูงานที่รอตเตอร์ดัมดูงานที่ฮ่องกงดูงานที่ฉงซิ่งว่าระบบการขนส่งไอ้ mobile gantry crane เนี่ย เขามีกันมากมายขนาดไหน ยุบยิบยุบยับยาวเหยียดเลยนะไป
ครับ
ที่เขาขนลงเนี่ยเราขนลงจากเรือมาก่อนสู่รถไฟเนี่ยถามว่ารถไฟมันไปจ่อรอที่ท่าเรือได้เลยหรือเรือต้องขนมาที่ยาร์ดก่อน
เออ
ลงมาที่ที่พื้นที่ก่อนแล้วก็เอาพื้นที่ไปขนลงขึ้นใส่เรือ
ครับ
มันมันไม่ง่ายที่ว่านะแล้วคุณมีรถไฟกี่ขบวน
อืมหลายขั้นตอนอ่ะใช่
ถามสิอ่ะ
ครับ
คุณมีรถไฟกี่ขบวน
อืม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 
นะ
ครับ
แล้วคุณต้องมีคุณต้องมีไอ้นี่นะ คิว อาร์ code สำหรับ ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยคุณเอาลงที่ไหนอันไหนเขาเรียงลำดับมาบนเรืออย่างดีแล้วนะ
เออ
แต่คุณต้องมาคุณต้องมาเรียงลำดับอย่างดีแล้วแล้วถามว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเอาลงมาอย่างข้างล่างมันกระจายไปทั่วแล้วคุณจะไปไล่เจอว่ายังไง
เออ
โอ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ว่าฝันค้างหลอกชาวบ้านเขาไปอ้างอ้างว่าฝรั่งมังค่าตื่นเต้นดีใจมากเลยนะ
ครับ เออ
ขอโทษครับ เขาให้แค่อย่างที่เขาเรียกว่า lip service ก็คือโอ้ปลอบใจแต่ว่าโอ้ผมว่าดีนะว่าผมเองก็สนใจนะ
<laughs>
ว่าคุณจะทำงี่เง่าอย่างนี้ได้ยังไงนะผมก็สนใจนะว่าโครงการงี่เง่าอย่างนี้คุณทำคิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเป็นตัวเป็นตะ
เออเออ ครับ เออเออแต่เวลาปฏิบัติอาจจะไม่ทำเนี่ยคุณสมพลเอาเราเวลาไม่พอแล้วคุณสมพลฮะก็ทิ้งท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปกลับมาก็คงจะมีเรื่องกลับมาเล่าให้ฟัง
นะ นะ อ่ะไปดูหน่อยไปถามเขาหน่อยไปถามคนที่ผมถามเนี่ยผมคุยเนี่ยนะถามหน่อยนะ
ครับ อ่าเดี๋ยวจะถามให้เดี๋ยวถามให้ครับอืม
ไปถาม ถามใครจะมาลงทุนเนี่ยถามอินเดียถ้าปิดช่องทางไอ้
ครับ
ไอ้หมู่เกาะนิโคบาร์เนี่ย
ครับ
แล้วมีปัญญาทำอะไรได้ถามสิอ่ะอ่ะพบกันใหม่เช้าวันนี้สวัสดีครับ
อ่าเอาละลา แฟนๆรายการไปก่อนคุณสมพลฮะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย Energy